สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงรอบค่ำวันนี้ ก็ถือว่ามาตามนัดนะครับในส่วนของ พายุฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงในหลายพื้นที่ ซึ่งถ้าดูจากภาพถ่ายทางดาวเทียมนะครับข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาตอนนี้ พอช่วง เข้าใกล้หัวค่ำนะครับเริ่มที่จะมี ในส่วนของกลุ่มเมฆฝนแล้วก็เป็นลักษณะ ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงก่อตัวขึ้นถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นโซนทางด้านอีสานนะครับอีสานจุดเดิมที่เมื่อวานนี้ จังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานีจังหวัดหนองคาย มีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงทำให้เกิดความเสียหายแก่อาคารบ้านเรือนเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็วันนี้เช่นเดียวกันนะครับมีกลุ่มเมฆก่อตัวขึ้น โซนทางด้านภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกบางส่วนนะครับ ถ้ามาดูในส่วนของอ่า ข้อมูลเรดาร์ดาวเทียมตรงนี้จะเห็นชัดเจนนะครับกลุ่มเมฆฝนก่อตัวอยู่โซนทางด้าน จังหวัด เพชรบูรณ์จังหวัดเลยแล้วก็มีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปทางด้านอุดรธานีหนองบัวลำพูหนองคายแล้วก็ขอนแก่นบางส่วนนะครับนี่คือชุดแรกอีกชุดหนึ่งอยู่โซนนครพนมนี่ที่กำลังก่อตัวขึ้น อยู่ระหว่างสกลนครกับนครพนมนะครับแล้วก็ทางโซนตะวันออกตรงนี้ รอยต่อระหว่างภาคอีสานกับภาคตะวันออกจังหวัดสระแก้ว นครราชสีมาแล้วก็บุรีรัมย์บางส่วนที่กำลังก่อตัวขึ้นในช่วงนี้ ในส่วนของอีกจุดหนึ่งอยู่โซนรอยต่อระหว่าง จังหวัดสระแก้วจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ฉะเชิงเทรานะครับ ส่วนทางด้านฝั่งภาคกลางครับฝั่งตะวันตกแถวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับกาญจนบุรีแล้วก็ อุทัยธานีกำลังมีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นเช่นเดียวกับจังหวัดตากบางส่วนนะครับ ส่วนภาคใต้ก็มีกลุ่มเมฆฝนแถวจังหวัด เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์บางส่วนในช่วงรอบค่ำนี้ นี่คือภาพรวมของกลุ่มเมฆนะครับ แล้วก็เมื่อมาดู ฝนนะครับดูเรดาร์ฝนบ้างในช่วง สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกาก็จะเห็นกลุ่มเมฆฝนนะครับ อำเภอนากลางหนองบัวลำพูรับมือฝนตกหนักนะครับถ้าดูโมเดลตรงดูเรดาร์ตรงนี้ อำเภอนากลางหนองบัวลำพู ฝนเคลื่อนตัวจากทางด้านตะวัน ตกไปตะวันออกครับ นี่นะครับมีกลุ่มฝน จากทางด้านนี้เข้ามา มาที่นากลางนาวังหนองบัวลำพู ไปที่ตำบลกุดดินจีนี่นะครับไปทางด้านตาลเลี่ยนน่าจะเคลื่อนตัวไปด้านบนนะครับ จากหนองบัวลำพูน่าจะเข้าทางด้านอุดรธานีบางส่วนนะครับนี่จุดแรกนะครับ ตรงนี้อยู่ที่นากลางเมื่อวานนี้ก็ โดนพายุฝนฟ้าคะนองถล่มไปเยอะนะครับนากลางแล้วก็กุดจับนะครับกุดจับก็ต้องลุ้นต่อนะครับวันนี้กุดจับของอุดร มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของฝนนะครับ จากกุดจับอาจจะเข้าอำเภอเมืองหรือว่าอาจจะเข้าอำเภอเพอำเภอบ้านผือต่อนะครับเป็นรอยเดิมของเมื่อวานนี้ อีกจุดหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้ที่กำลังตกหนักในช่วง สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกาน้ำโสมนายูงนะครับ น้ำโสมนายูงอุดรธานีเราเคลื่อนตัวมาด้านบ้านผือนะครับเข้าจุดเดิมเลยบ้านผือแล้วก็ น่าจะมาท่าบ่อหนองคายต่อแล้วก็เข้าหนองคายนะครับ นี่คือกลุ่มฝนฟ้าคะนองพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับวันนี้น่าจะมี ความเสียหายเกิดขึ้นได้อีกนะครับถ้าดูจากการเคลื่อนตัวตรงนี้ รู้สึกว่าจะลมแรงนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับนี่นะครับกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาที่ชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ จากทางด้านคอนสารชัยภูมิอาจจะเข้ามาชุมแพขอนแก่นเป็นลักษณะฝนและก็ลมที่ก่อตัวขึ้นนะครับ แถวหนองบัวลำพูแถวอุดรธานี ขอนแก่นชัยภูมินะครับนี่คือทางด้านอีสาน อีกชุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับคอนบุรีโคราชนี่ตรงนี้ รอยต่อระหว่างนครราชสีมากับ บุรีรัมย์แล้วก็กับปราจีนบุรีนะครับตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นวังน้ำเขียวนะครับวังน้ำเขียวนี้พายุฝนฟ้าคะนองกำลังถล่มหนักอยู่ในช่วงนี้นะครับช่วง สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกา แล้วก็เคลื่อนตัวไปทางด้านตะวันออก แล้วก็มีบางส่วนอยู่โซนโชคชัยนะครับโชคชัยโคราช แล้วก็ประคำบุรีรัมย์นะครับประคำ แล้วก็เคลื่อนตัวขึ้นไปด้านเสริงสางบางส่วนนะครับนางรองหนองกี่บุรีรัมย์ มีในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองที่กำลังเคลื่อนตัวขึ้นในช่วงนี้ อีกชุดหนึ่งอยู่โซนนี้นะครับโซนทางด้านตะวันออกนี้นะครับสอยดาว ตรงนี้น่าจะเป็นวังสมบูรณ์มหาเจริญวังน้ำเย็นนะครับสระแก้วคลองหาด นี่ก็พายุฝนฟ้าคะนองเลยนะครับโซนทางด้านตะวันออกเคลื่อนตัวขึ้นไปด้านบนนะครับ มาด้านนี้ตำบลมหาเจริญน่าจะเข้ามาเขาชะกันนะครับเขาชะกันเสร็จ อาจจะเข้าไปถึงอำเภอเมืองสระแก้วต้องระวัง ในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับถ้าดูในส่วนของตรงนี้ ฝนกำลังเคลื่อนตัวขึ้นไปในช่วงเวลา สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานี่นะแล้วก็ สอยดาวจันทบุรีนะครับตรงนี้อีกจุดหนึ่งอยู่ที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี แล้วก็เข้ามาเสริมคลองใหญ่นะครับคลองใหญ่ จากชายแดนประเทศเพื่อนบ้านนะครับเข้ามาที่คลองคลองใหญ่นะครับ แล้วก็น่าจะเข้ามาโป่งน้ำร้อนมาสอยดาวจันทบุรี อีกชุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับอำเภอท่าใหม่อำเภอเมืองจันทบุรีนะครับท่าใหม่ อำเภอมะขามหนองคล้าโซนนี้นะครับ นายาอามแล้วก็มา ทางด้านอุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏนี่นะครับ มีกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองอำเภอขลุงด้วยนะครับตรงนี้ อำเภอขลุงจันทบุรีอำเภอพลิ้วนะครับแหลมสิงห์ อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วโซนนี้นะครับ อำเภอมะขามมีโอกาสเจอในส่วนของกลุ่มฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับ นี่คือในช่วงรอบหัวค่ำนี้ ส่วนอีกจุดหนึ่งจะมีจุดเล็กๆแถวบ้านไร่อุทัยธานีที่กำลังก่อตัวขึ้นนะครับต้องลุ้นว่า มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นได้ไหมนะครับลักษณะเป็นลมแรงด้วยนะครับทั้งลมและฝน แล้วก็ที่เหลือก็จะกระจายตัวเป็นหย่อมๆนะครับแถวนครสวรรค์บางจุด มีในส่วนของฝนฟ้าคะนองแล้วก็แถวมวกเหล็กสระบุรีปากช่องโคราชบางจุดนะครับ นี่คือภาพรวมของกลุ่มฝนอีกชุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับนครพนมท่าแขกนี่นะครับตรง ตรงนี้น่าจะเป็นปลาบากนะครับฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเลย นครพนมนะอำเภอเมืองนครพนมแล้วก็น่าจะข้ามไปทางด้านฝั่งท่าแขกนะครับ จุดนี้ก็เป็นกลุ่มฝนฟ้าคะนองอีกชุดหนึ่งนะครับ ในส่วนของจากสกลนครวิ่งมานครพนม ก็วันนี้ อีกชุดหนึ่งก็กำลังเคลื่อนตัวจากสกลนครเข้ามานครพนมนะครับในส่วนของกลุ่ม ฝนฟ้าคะนองนะครับเป็นลักษณะลมแรงนะครับลมกระโชกแรงจะคล้ายๆกับเมื่อวานนี้เพราะฉะนั้น ต้องระวังในส่วนของความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อสิ่งก่อปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงนะครับ ทางด้านประจวบคีรีขันธ์ก็มีประปรายและก็สุราษฎร์ธานีบางจุด มีกลุ่มฝนฟ้าคะนองประปรายบางส่วนนะครับ ในช่วงค่ำวันนี้ยังถือว่ามีกลุ่มฝนอยู่นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาค กลางภาคตะวันออกบางส่วนนะครับ แล้วก็ถ้ามาเช็คในส่วนของเรดาร์จากกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะเห็นชัดเจนนะครับ อำเภอโพตากจังหวัดหนองคายอำเภอบ้านผืออุดร อำเภอสังคมหนองคายนะครับอำเภอนายูงอุดร อำเภอสุวรรณคูหาหนองบัวลำพูอำเภอปากชมจังหวัดเลย อำเภอนาด้วงเลยนะครับอำเภอเอราวัณจังหวัดเลย อำเภอนากลางหนองบัวลำพูนะครับอำเภอศรีบุญเรือง อำเภอเมืองหนองบัวลำพูอำเภอโนนสัง อำเภอผาขาวจังหวัดเลย นี่คือกลุ่มฝนในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ อำเภอผาขาวเลยแล้วก็ภูกระดึงจังหวัดเลย อำเภอภูผาม่านขอนแก่นนะครับตรงนี้ด่านซ้ายเลยบางส่วนภูเรือแล้วก็ลมเก่ารอยต่อของสามอำเภอนี้นะครับ อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นภูผาม่าน แล้วก็หนองนาคำขอนแก่น อำเภอศรีบุญเรืองหนองบัวลำพูนะครับตรงนี้มาถึงหนองบัวลำพูนากลางนี่ฝนพายุฝนฟ้าคะนองถล่มหนักอีกแล้วนะครับ อำเภอเมืองหนองบัวลำพูอำเภอหนองวัวซออุดรบางจุดมีฝนนะครับ อำเภอเมืองอุดรธานี อำเภอคอนสารชัยภูมิ แล้วก็น้ำหนาวเพชรบูรณ์บางส่วน อีกชุดหนึ่งอยู่จุดนี้นะครับเมืองสกลนครอำเภอโพนาแก้วอำเภอปราบากนครพนม อำเภอเมืองนครพนมนะครับอำเภอโพนสวรรค์ อำเภอท่าอุเทน แล้วก็เมืองนครพนมนะครับที่เป็นชุดใหญ่อีกด้านล่างนี้ก็จะเป็น อำเภอประคำบุรีรัมย์นะครับอำเภอนางรอง อำเภอโนนสวรรค์บุรีรัมย์อำเภอโชคชัย อำเภอปักธงชัยโคราชวังน้ำเขียวนะครับ ถ้าดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนชุดนี้ เคลื่อนตัวจากทางด้านตะวันออกตะวันตกไปตะวันออกเฉียงเหนือนะเพราะฉะนั้น ถ้าดูจากตรงนี้จากหนองบัวลำพูเข้าอุดรนะครับจากอุดรน่าจะ ไปต่อถึงสกลนครถึงบึงกาฬได้นะครับกลุ่มฝนชุดนี้ เป็นลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงนะครับ ถ้าดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝน ในหลายๆอำเภอของอุดรเตรียมรับฝนต่อจากหนองบัวลำพูนะครับ ส่วนหนองคายก็เช่นเดียวกันในช่วงนี้ ก็มีกลุ่มฝนชุดใหญ่พอสมควร ดูเรดาร์ของสกลนครนะครับก็จะเห็นชุดใหญ่ตรงนี้อำเภอ เมืองนครพนมนะครับอำเภอท่าอุเทน แล้วก็นาว่า นครพนม อำเภอพรเจริญบึงกาฬบางจุดนะครับ ส่วนตรงนี้อำเภอสังคมหนองคายอำเภอโพตาก อำเภอศรีเชียงใหม่อำเภอท่าบ่อ อำเภอบ้านผืออุดรอำเภอนายูง อำเภอนากลางหนองบัวลำพูนะครับอำเภอเมืองหนองบัวลำพู อำเภอนาวังอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยอำเภอนาด้วง ที่เป็นกลุ่มฝนตรงนี้เรดาร์สกลนครนะครับที่ เห็นกลุ่มชุดฝนกลุ่มนี้ฝนก็เคลื่อนตัวจากทางด้าน ตะวันตกเฉียงใต้ขึ้นไปด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มาดูเรดาร์ชัยนาทนะครับก็จะมีกลุ่มฝนอยู่นี่อำเภอ ปักธงชัยนครราชสีมา อำเภอวังน้ำเขียวโคราชอำเภอปากช่อง อำเภอไผ่สาลีนครสวรรค์อำเภอด่านช้างสุพรรณบุรีบางจุดแล้วก็หนองยาป้องเพชรบุรี ดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนจากเรดาร์ที่เรดาร์ชัยนาทนี่นะครับ ฝนเคลื่อนตัวไปด้านตะวันออกนะครับจากตะวันตกไปตะวันออกแล้วก็อยู่โซนนี่แถวชัยนาทสิงห์บุรีอุทัยธานีมีมีกลุ่มฝนนะครับ ดูเรดาร์ของสมุทรสงครามนี่นะครับ อำเภอมะขามจันทบุรีอำเภอวังน้ำเย็นสระแก้ว อำเภอวังน้ำเขียวโคราชนี่โอ้พายุฝนฟ้าคะนองเลยนะครับรอยต่อระหว่างวังน้ำเขียวกับปักธงชัยตรงนี้ มีลักษณะลมแรงนะครับ แล้วก็อำเภอปากช่องโคราชบางส่วนประจันตคามปราจีนบุรีด่านช้างสุพรรณบุรี แล้วก็มีกลุ่มฝนจากประเทศเพื่อนบ้านที่จะเข้ามาเดี๋ยวดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ เรดาร์สมุทรสงคราม ฝนเคลื่อนตัว ก่อตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในช่วงหัวค่ำนี้น่าจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นมาได้นะครับในส่วนของ กลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองต้องเรียกว่าพายุฝนฟ้าคะนองเนื่องจากว่ามีลมแรงนะครับช่วงนี้เมื่อวานนี้ก็ความเสียหายบ้านเรือนและสิ่งปลูกสร้างนะก็จะภาคใต้มีฝนอยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับต้องจับตัวตาดูว่าจะมาถึงกุยบุรีหรือว่าสามร้อยยอดไหมนะครับปราณบุรีนี่ อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ส่วนที่เหลือก็ไม่มีฝนนะครับไปดูเรดาร์สุราษฎร์ธานี ไม่มีฝนนะครับวันนี้แล้วก็ทางด้าน เรดาร์สทิงพระสงขลาด้านล่างก็ไม่มีฝน เพราะฉะนั้นภาพรวมก็คือกลุ่มฝน กระจายตัวหลักๆก็คือโซนอีสานนะครับวันนี้โดยเฉพาะ จังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานีขอนแก่นหนองคาย สกลนครนครพนมนะครับ อาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นได้เนื่องจาก ลักษณะของ ฝนนะครับที่เคลื่อนตัวค่อนข้างจะ สีเข้มนะครับมีลมและฝนนะครับมีทั้งลมแล้วก็ต้องเรียกว่าทั้งลมและฝนนะครับไม่ได้มีฝนอย่างเดียวเพราะฉะนั้น ในส่วนตรงนี้ก็อาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้น ถ้ามาดูในส่วนของแนวโน้มบ้างนะครับเดี๋ยวดูคาดการณ์ว่าฝนจะมีถึงตอนไหนปกติก็จะมาถึงช่วงหัวค่ำนะครับ นี่ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกานะพอ สิบแปดนาฬิกาก็ยังคงเป็นจุดเนี่ย ที่อาจจะต้องจับตาดูในส่วนของกลุ่มฝนตรงนี้เป็นโมเดลนะครับเมื่อกี้เป็นฝนสด ตรงนี้จะเป็นโซนรอยต่อระหว่างอีสานกับภาคเหนือนะครับชุมแพขอนแก่นภูผาม่าน ขอนแก่นนะครับหล่มสักเพชรบูรณ์ แล้วก็ทางด้าน หนองบัวลำพูบางส่วนนี่นะครับหนองบัวลำพู โนนสะอาดศรีบุญเรืองนะครับโนนสะอาดอุดรศรีบุญเรืองหนองบัวลำพูเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นากลางหนองบัวลำพู อำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะครับ แล้วก็ทางด้านจังหวัดเลยท่าลี่บางส่วนนะครับ อำเภอน้ำโสมนายูงอุดร จังหวัดหนองคายนะครับอำเภอเมืองหนองคาย แล้วก็ทางด้านฝั่งนี้ วานรนิวาสพังโคนสกลนครนะครับอากาศอำนวย บ้านดุงอุดรนะครับมีลุ้นฝนในช่วงประมาณหัวค่ำนี้นะครับแล้วก็ นครพนมนะครับอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอธาตุพนมนะครับมีโอกาสลุ้นในส่วนของฝน นครราชสีมาโซนนี้ก็จะเป็น โชคชัยนะครับโชคชัย คอนบุรีปักธงชัยนะครับเมืองนครราชสีมาเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเสิงสางนะครับ แล้วก็วังน้ำเขียวโคราชปากช่อง ส่วนบุรีรัมย์ก็จะเป็นประคำละหารทราย โนนดินแดงนะครับตาพญา แล้วก็โซนนี้จะเป็นคลองหาดวังใหม่นะครับหนองว่าสอยดาวโป่งน้ำร้อน แดนชุมพรนะครับอำเภอเขาสมิงอำเภอเมืองตราด จังหวัดจันทบุรีแล้วก็ตราด ตรงนี้จุดนี้ มีโอกาสเกิดฝนนะครับ ปลวกแดงระยองหนองใหญ่ชุมแสงพนัสนิคมนะครับ ปากเกร็ดนนทบุรีมีโอกาสลุ้นฝนนะครับแล้วก็ทางด้านบ้านไร่อุทัยธานีกาญจนบุรีบางส่วน ฝั่งนี้เป็นบำเหน็จนรงค์ชัยภูมินะครับฝนก่อตัวขึ้นเป็น จุดๆนะครับโดยที่ก่อตัวขึ้นในบริเวณนั้นเลยไม่ได้ มีปลีมีขลุ่ยนะครับบางทีก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็มีทั้งลมแล้วก็ทั้งฝนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เกิดความเสียหายต่ออาคารบ้านเรือนได้ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับชายแดนไปกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับโป่งน้ำร้อนสอยดาว แล้วก็ทางด้านคลองหาดวังใหม่ หนองว่าเขาฉกรรจ์นะครับวัฒนานครสระแก้ว ส่วนภาคใต้ก็มีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยแถวระนองนะครับไม่เยอะนะครับภาคใต้ช่วงนี้ฝนลดลง แต่ที่ฝนมาเยอะก็คือจะเป็นโซนทางด้านอีสานที่เป็นลักษณะ อาจจะไม่ได้กินพื้นที่กว้างนะครับแต่ว่าลักษณะของฝนที่เกิดขึ้น ทำให้เกิดความเสียหายต่ออาคารบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงนะครับ ตรงนี้ สิบเก้านาฬิกานี่ก็จะเป็นแถวชัยภูมินะครับบำเหน็จนรงค์ชัยภูมิ แล้วก็อำเภอเมืองชัยภูมิบ้านปรางด่านขุนทดโคราชบัวใหญ่โคราชแล้วก็ทางด้านนครราชสีมาเฉลิมพระเกียรติโชคชัย อาจจะถึงประทายโคราชบ้านไผ่ขอนแก่นมีลุ้นนะครับแล้วก็ทางด้านบนหนองบัวลำพูอำเภอเมือง นี่ก็มีลุ้นฝนนะครับ นครราชสีมาจุดนี้ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นวัฒนานครคลองหาดสระแก้ว ตาพระยานะครับฝั่งนี้เป็นสระแก้วเป็นบ้านไร่ ชัยนาทนครสวรรค์ ฝั่งนี้เป็นระนองมีโอกาสเกิดฝนนะครับนี่คือในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ พอหลังจากนั้นพอช่วง ค่ำๆฝนก็หายไปนะครับแต่ว่าก็ อาจจะมีได้โซนนี้นะครับชัยภูมิบำเหน็จนรงค์บัวใหญ่โคราช พยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคามปะทาย สุรินทร์บางส่วนนะครับตาพระยาโนนดินแดง โซนนี้มีโอกาสนะครับดึกๆก็ไม่ดึกทักทีเดียวนะครับประมาณ สองสาม ทุ่มนะครับ แล้วก็พอช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาก็จะเป็นพยัคฆภูมิพิสัยนะครับพยัคฆภูมิพิสัยประทายคูเมือง พิมายนะครับนี่คือช่วงดึกๆที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ เป็นลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับ สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงนะครับ ในช่วงนี้อุณหภูมิในประเทศไทยนี่ร้อนจัดนะครับเพราะฉะนั้น พอมีฝนมาก็เกิดลมแรงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวัง มีก่อตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับก่อตัวขึ้นในในจุดนั้นๆเลยนะครับในส่วนของ กลุ่มฝนนะครับ นี่คือข้อมูลอัปเดตล่าสุดในช่วงรอบหัวค่ำวันนี้ เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ